สวัสดีครับ ผม เกรียงไกรวงจานอยู่บ้านเลขที่ 221 ตำบลเมืองพล อำเภอพล จังหวัดขอนแก่น ผมจะมาเล่าประสบการณ์ วัตถุมงคลของวัดเขาบังเหย ซึ่งเป็นตะกรุดหนังเสือเป็นด้ายถักครับ ผม ตอนนั้นผมทำงานอยู่บ้านแฮด อำเภอบ้านแฮด แล้วกลับมาที่บ้าน ช่วงเดือนเมษามาตามคนงานไปตัดอ้อย ผมก็เลย กลับกลางคืนขับมอเตอร์ไซค์ จากเมืองพลจะไปบ้านแฮดพอดีมอเตอร์ไซค์ ไปยางรั่วอยู่ด่านช่างก่อนเข้าเมืองพล ผมก็เลยเข็นมอเตอร์ไซค์ข้ามถนนไปตรงปั๊มปะยางเสร็จ ก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ย้อนศรไปจะไปเลี้ยวตรง ยูเทิร์นบ้านบางจาน พอดีวันนั้นช่วงหัวค่ำฝนตก แล้วกิ่งไม้ต้นขามเทศหักลง ผมก็ใส่หมวกกันน็อกสะท้อนแสงกันแสงครับ มองไม่เห็นกิ่งไม้ ผมก็ขับรถเข้าไป รถโนโวชนเข้าเต็มๆผมก็หักเข้าไปเลนซ้าย มีรถเก๋งสวนมารถเก๋งก็จะลงไปตรงฟาร์มไก่ครับ ส่วนผมไม่เป็นอะไรก็มีเท้าถลอกนิดนึงครับ เพราะว่า ผมนับถือวัตถุมงคลของเขาบังเหย ก่อนจะไปไหนมาไหนนี่ผมจะ ระลึกถึงพระอาจารย์นกตลอดว่าให้ปกป้องคุ้มครองแคล้วคลาดปลอดภัยครับ
อันนี้เป็นตะกรุดหนังเสือใช่ไหมครับผม
ครับ ซึ่งพระอาจารย์ท่านพระอาจารย์เนี่ยท่านให้เมื่อปี 48 ครับ ลงไปทหารพรานที่จอยรองครับ
ครับ เป็นของเก่า แล้ววันนั้นขับรถไปกับใครนะครับ
ผมมากับ เพื่อนครับ
หายากเหมือนกันเนี่ยนะตะกรุดเนี่ยเนาะ
ครับ
มีแจกให้ผมไหม มีไหม
ได้มาชิ้นเดียวไงครับ
นะ อันนั้นขับรถไปกับใครนะครับขับมอเตอร์ไซค์
มากับเพื่อนครับ
อ๋อ
พอดีไปรับ ไม่เป็นไรครับเขาก็รองเท้าหลุดไปเฉยๆครับ รองเท้าฝั่งซ้ายหลุด
ครับ
รถเก๋งเขาก็เสียหลักลงไปเขาจะลงข้างทางเขาบีบแตรใส่เลย ผมก็นึกว่ายังไงก็ มันห่างกันไม่ถึง2 เมตรได้ทั้งครับผมก็ชนผมก็ไม่ได้ตั้ง สติได้ก็คือหักปุ๊บ หักลงไปหักรถออกเลยครับ ก็ไม่คิดว่าไม่มองเห็นรถเก๋งเลยเพราะว่ารถเก๋งเขาขึ้นเนินมาจะขึ้นมาตรงฟาร์มไก่ครับ ที่ก่อนเข้าเมืองพลเลยบ้านน้องจานมา ผมก็ปาดหน้าเขารถเก๋งก็เสียหลักลงมาข้างถนนพอดีเขาก็เบรกทัน
แสดงว่าเราก็แคล้วคลาดนะครับ
ครับก็ผม
แคล้วคลาดปลอดภัย
ก็คิดว่าเป็นเพราะบารมีของพระอาจารย์ครับแคล้วคลาดเพราะก่อนจะไปไหนมาไหนผมจะระลึกถึงท่านแล้วก็ ขอให้เดินทางปลอดภัยแคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งหลาย